โหล test test โอเค วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ helltide helltide คือ global event ที่จะมีให้เล่นตลอดทั้งวัน โดยจะมีระยะเวลาให้ทำแค่ หนึ่ง ชั่วโมง และ cooldown หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า นาที โดยจะปลดเมื่อเราปลด World Tier สาม แล้ว โดยจะสังเกตได้จากโซนสีแดง อันนี้จะเป็นคนละอันกับโซน พี วี พี นะครับ อันนี้ระวังจำสลับกัน โดยสามารถเช็คเวลาได้ที่ไอคอนดาบสีแดง หรือเมื่อเข้าไปในพื้นที่แล้วจะมีเวลาแจ้งอยู่มุมขวาบน พร้อมกับจำนวนแต้มนะครับ ก็คือแต้ม Cinder โดยเป้าหมายของเราคือทำการฆ่า monster หรือทำอีเวนต์ภายในพื้นที่นะครับ เพื่อเก็บแต้ม Cinder โดยเราจะเอาไปแลกกล่องต่างๆได้ แต่ในคลิปนี้จะแนะนำว่าให้ไปเน้นที่กล่อง Treasured Gift of Misery นะครับ ที่จะใช้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า Cinder โดยที่ในกล่องเนี้จะมีโอกาสได้รับ Legendary แน่ๆ สอง ชิ้นถึง ห้า ชิ้น โดยใน World Tier สามเนี่ยคุณจะได้ Legendary ที่เป็น Legendary Sacred แต่ถ้า World Tier สี่ แล้วจะได้ทั้ง Sacred และ Ancestral โดยกล่องเนี้ยจะไม่ปรากฏไอคอนบนแผนที่ ยกเว้นคุณจะอยู่ใกล้กับมันมากๆ มันจะปรากฏขึ้นมา โดยกล่องเนี้ยจะสุ่มเกิดจากจุดตายตัวที่มีอยู่แล้ว โดยจะสุ่มเกิด สอง กล่องต่อรอบถ้าเป็นพื้นที่ Fracture Peak Haweza และ Die Step ซึ่งจะสามารถเก็บได้สูงสุด สี่ กล่องใน หนึ่ง รอบ และอีก สอง พื้นที่คือ สโคเกนและเคจิสถาน สอง ที่เท่านั้นที่จะมีโอกาสเกิด สาม กล่อง ซึ่งสามารถเก็บได้สูงสุด หก กล่องใน หนึ่ง รอบ โดยกล่องในแต่ละรอบเนี่ยจะทำการรีเซ็ตตำแหน่งใหม่ในชั่วโมงใหม่ของเวลาที่คุณเล่นอยู่ อันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็คือ ถ้าเริ่มที่ สี่ทุ่มห้าสิบเจ็ด หรือ ยี่สิบสองจุดห้าเจ็ด น กล่องจะรีใหม่ในอีก สาม นาทีทันทีนะครับ ก็คือครบ หนึ่ง ชั่วโมงจริง ก็คือเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาหรือ ห้า ทุ่มนั่นเอง แต่ถ้าเป็นเวลาที่ helltide เริ่มต้นที่ชั่วโมงเริ่มที่แบบเป็นชั่วโมงหลักอะครับ ก็คือบ่ายสองหรือ สิบสี่จุดศูนย์ น กล่องจะไม่มีการรีเซ็ต ง่ายๆก็คือกล่องจะทำการรีเซ็ตในทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมงเต็มที่เป็นเวลาจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งเวลามีเหลือมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ทีนี้มาพูดถึงจุดที่สังเกตละกันระหว่างการวิ่ง helltide นะครับ ก็คือ หนึ่ง หากคุณตายไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดภายในหรือภายนอกพื้นที่ก็ตาม แต้ม Cinder ที่คุณเก็บไว้จะหายไปครึ่งหนึ่งทันที แม้ว่าคุณจะมีคนชุบขึ้นมาก็ตามนะครับ อันนี้ทุกกรณีแค่ล้มก็คือหายครึ่งหนึ่ง สอง ระหว่างการวิ่งจะมีโอกาสเจออุกกาบาตตกนะครับ เป็นอ่าเหมือน meteor แล้วกัน ซึ่งจะมาพร้อมกับ Elite หนึ่งตัว อันนี้ให้ระวังนะครับ เป็นอย่างน้อยสำหรับคนที่อาจจะเลเวลไม่ถึงหรือเลเวลไม่สูงนะครับ สาม บอสด้วงไม่ควรไปตีนะครับ เพราะของที่ได้กับความถึกของมันเนี่ยไม่ค่อยคุ้ม แต่ถ้าใครตีไหวนะครับ สามารถตีได้เลย เพราะมีโอกาสที่จะ drop unique เหมือนกัน สี่ ระวังเจอมอนตั้งด่านนะครับ เพราะใน helltide จะมีมอนจำนวนมากขึ้นกว่าปกติ เพราะฉะนั้นเรื่องการใช้ม้าอันนี้ให้ระวังให้มากๆ ห้า Rare Event ที่เป็นกำจัดนักบวช แล้วก็มี portal เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ ถ้าทำคนเดียวขอให้ระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะมอนจะเยอะมากๆ ถ้าคุณเคลียร์ portal ไม่ทัน และบอสตัวสุดท้ายมีโอกาสเจอ Helltide Commander นะครับ ที่จะเป็นบอสที่ค่อนข้างถึกพอสมควร อาจจะใช้ระยะเวลานาน หรืออาจจะตายได้ หก Legion Event และ World Boss นะครับ สามารถเกิดใน helltide ได้ ซึ่ง helltide เนี่ยจะ boost Level Boss เป็น Level เก้าสิบสอง ได้นะครับ และกล่องที่ได้จากการตี World Boss เนี่ยจะเปิดได้ที่ Level แปด ดสิบสอง โดยเวลาเริ่มของอีเวนต์เนี่ยและกล่องต่างๆ ว่าเก็บตรงไหนอะไรไง และก็เรื่องของโซนอีเวนต์นะครับว่า helltide เกิดที่ไหนโซนอีเวนต์อยู่ตรงไหนบ้างในพื้นที่ของ area นั้นๆนะครับของ helltide จะสามารถดูได้จากเว็บไซต์ helltide dot com หรือ ดี โฟร์ armory dot io อันนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างนะครับ โอเค มาดูกันที่เว็บนะครับ อันนี้เป็น helltide dot com อันนี้ก็จะเป็นโซนที่เกิดขึ้นคือ s c o g e n เนาะนะครับดูตรงข้างบนนี้ แล้วก็จะมีกล่องที่เขาเกิดขึ้นนะครับเครื่องหมายหลอดไฟ อันนี้คือ prediction ของเว็บไซต์นะครับ ซึ่งมันเป็นการเก็บข้อมูล ซึ่งบางครั้งจะตรงและไม่ตรงบ้างนะครับ ซึ่งก็จะมีระบบโหวตอีกครั้งหนึ่งของผู้เล่นที่เข้าไปโหวตให้นะครับ ก็ถ้ามีทั้งหลอดไฟและสีเขียวแสดงว่าตรงเนี้ยชัวร์แน่ๆ แล้วก็ถ้าถึงจุดหนึ่งที่มีการรีกล่องนะครับ จะมีขึ้นมุมขวาบนตรงนี้นะครับ ว่าอีกนาทีกี่นาทีกล่องจะรีตอนนี้อีกสามนาทีเดี๋ยวอีเวนต์จะหมดแล้วเหมือนกัน ก็มีจุดวาร์ปให้ อันนี้จะเป็นกล่อง mystery เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่จุดที่เกิดนะครับ อันนี้จะเป็นจุดที่เกิดจะมีจุดสีเขียวและก็ prediction เสริมอีกทีหนึ่ง แต่ในกลับกันในส่วนของทางฝั่งของ ดี โฟร์ Armory นะครับ จะเป็นกล่อง prediction อย่างเดียวนะครับ จะไม่มีระบบโหวต เพราะฉะนั้นก็ตรงเนี้ยก็สำหรับใครที่มั่นใจแล้วว่าดูตรงนี้ก็ได้นะครับ เผื่อกรณีเว็บของ helltide ล่มนะครับ ก็มาดูใน ดี โฟร์ Armory ได้นะครับ เหมือนกันพื้นที่ อีเวนต์เหมือนกันนะครับ อาจจะมีหายไปบ้างนะครับ บางครั้งอาจจะไม่ตรงบ้าง แต่ก็โอเค เพราะ ดี โฟร์ Armory สามารถดูเรื่องอีเวนต์อื่นๆได้เพิ่มเติมด้วยนะครับ อย่างเนี้ยมีบอส มี helltide มี Legion บอก แต่ของอ่าตัว helltide เนี่ยยังไม่มี Legion นะครับ ก็เดี๋ยวรอ helltide เนี่ยอัปเดต Legion เข้ามาก็น่าจะครบครันทั้งหมดแล้ว ประมาณนี้ก็วางแผนเอาอย่างเช่นเนี้ยผมก็จะวนข้างบน วนข้างบนเสร็จปุ๊บก็เก็บกล่อง แล้วก็วนข้างบนต่อ แล้วก็ค่อยวาร์ปจากข้างล่างขึ้นไปเก็บกล่องประมาณนี้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติม หรือมีข้อมูลตรงไหนเนี่ยที่สงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ ผมจะทำการตอบไปหรือถ้าหัวข้อนั้นน่าสนใจ ผมจะมาทำคลิปให้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ